โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยสมรรถนะของรถเนี่ยชอบมาก
ครับ
นะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกขับแล้วมันมั่นใจมันมั่นคงเกาะถนนดีอะไรดีเมื่อเทียบกับอดีตที่เราเคยใช้รถญี่ปุ่นทั่วไปนะคะ
ครับ
ค่ะมยุราสุขวัตโกนะคะ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทลิโซประเทศไทยจำกัดนะคะ รถคันที่ใช้อยู่คันนี้คือ Benz C สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี ซื้อจากเบนซ์ทองหล่อ
เบนซ์ทองหล่อตอนนั้นจำได้ไหมครับว่าราคาที่ซื้อมาตอนนั้นป้ายแดงเท่าไหร่ฮะ
ที่สี่ล้าน คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยสมรรถนะของรถเนี่ยชอบมาก
ครับ
นะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกขับแล้วมันมั่นใจมันมั่นคงเกาะถนนดีอะไรดีเมื่อเทียบกับอดีตที่เราเคยใช้รถญี่ปุ่นทั่วไปนะคะทีนี้จะมีปัญหาสำหรับเราเพราะว่าด้วยความที่วัย
ครับ ฮะ
เรามากขึ้น
ครับ
การขึ้นลงรถสปอร์ตเนี่ยมันคงไม่น่าจะสะดวกนะคะ นั่นคือคือปัญหาที่ที่เจอ เพราะจริงๆรถคันนี้เราไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเพื่อใช้เอง
อืม
คนที่จะใช้เนี่ยคือวัยรุ่น
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้วัยรุ่นเขาไม่ใช้เขาไม่อยู่เมืองไทยก็เลยต้องเปลี่ยนนะคะค่ะ
อืม เออ ฮะก็เลยต้องเปลี่ยนอืม
นะคะ ถึงบอกไงคะว่าจริงๆคันนี้ชอบมาก
อืม
นะคะ มั่นใจชอบค่ะ จริงๆเราชอบ Product Benz อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกมันแค่เรื่องเดียว
อืม อืมครับแล้วตั้งแต่ใช้งานมานี่นะฮะเคยมีอุบัติเหตุหรืออะไรบ้างไหมฮะอันนี้บอกตรงๆได้เลย
ไม่ โดยส่วนตัวเนี่ยขับรถระวังอยู่แล้ว
อ๋อฮะฮะ
ไม่มีค่ะ แต่ถ้าสมมุติจำไม่ได้นะคะ ว่าอาจจะไปขูดอะไรนิดหน่อยหรือเปล่าอันนี้แต่น้อยมากค่ะ
อืม
เบียดล้อบ้างอะไรบ้างนิดหน่อย
ฮะ
จริงๆอะอยากจะเก็บไว้แต่เรามีอยู่แล้วสองคันไงค่ะ
ฮะ อืม
เอาคันนี้มามันก็เหมือนเราต้องไปแบบฟอร์สตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่สะดวกจริงๆค่ะในเรื่องการใช้ขึ้นลงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ฮะ
นั่นค่ะคือปัญหา
ฮะคราวนี้อยากจะให้พี่มิลาฝากอะไรถึงผู้ใช้คนต่อไปบ้างไหมครับ
<laughs> ค่ะ ก็คนรักรถนะคะจะเข้าใจเลยค่ะว่าว่าเนี่ยถ้าเราได้รถคันนี้ไปเนี่ยเราต้องดูแลเขาไม่ต้องไม่ต้องมากแต่ว่าให้ความใส่ใจเขานะนิดหน่อยอะค่ะค่ะ
อืม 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 ครับ